สวัสดีครับ ช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่านี่ก็จะมาประกอบชุดเฟืองท้ายนะครับ Scoopy นะครับอ่านี่ลูกปืนลูกค้าแตกมานะครับเห็นไหม เวลามือขยับนะยุกเยอะนะครับ ยกขึ้นยกลงนะ ก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนนะครับลูกนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนทุกลูกเลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ตัวนอกตัวในนะครับแต่เฟืองตัวนี้เปลี่ยนนะครับแต่เฟืองอีกสองตัวไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะมาสอนนะครับ วิธีเอาลูกปืนออกนะครับอันดับแรกต้องมีเครื่องมือตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีหลายไซส์นะครับ ที่พอดีกับรูนะครับรูเป้าลูกปืนตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เวลาใส่เข้าไปนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้หัวตรงนี้นะปานนะครับ แล้วก็เอาลูกปืนออกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะให้น้องอัดเข้าไปนะครับ ก็จะอัดนะครับ ให้สุดเกลียวนะครับ แล้วก็ให้หัวตรงนี้ปานนะครับ แล้วก็ตีออกนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ก็จะใช้เครื่องมือนะครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำเองขึ้นนะครับทำเองนะครับ ก็หมุนเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะใช้ตัวนี้กระแทกออกนะครับ กระเตี่ยวปั๊บปั๊บ พอละ ดีแล้ว อืมเห็นไหมออกง่ายนะครับ ใช้ตัวนี้กระแทกออกนะครับ ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ก็หาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีหลายไซส์นะครับ หัวตรงนี้นะครับ ก็หาที่แบบพอดีกับ อ่ารูลูกปืนนะครับ ตัวในนะครับ อ่า ถ้าพอดี ถ้าเข้าสูตรแบบนี้นะครับ ถือว่าพอดีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็เอาอีกหัวหนึ่งนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้หัวข้างในนะครับ บานนะครับ แล้วก็ล็อกกับตัวลูกปืนนะครับ อ่า ทีนี้ตัวนี้นะครับหมุนเข้าให้สุดเกลียวนะครับ ถ้าตึงมือนิดหน่อยก็พอนะครับ ไม่ต้องไปฝืนนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หมุนเข้าไปให้สุดเกลียวนะครับ เครื่องมือพิเศษเรานะครับ ปั๊บนะครับ เอากระแทกนะครับ เห็นไหมล่อทีเดียวนะครับ ปึ๊กรู้เรื่องนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งชุดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถตีออกได้นะครับ ก็ตีออกจากอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับ ตีออกไปเลยนะครับ ตรงๆนะครับ ก็สามารถตีได้เลยนะครับ โอเค ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อ่า อีก แข้งอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็หลักการเอาออกเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ยัดลงไปให้สุดนะครับ ปั๊บไง ส่วนที่นี้ก็ ใส่หัวตัวนี้นะครับ เพื่อให้บานนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บ อ่า อ่าทีนี้ก็เอาลงแบบนี้นะครับ ตรงๆนะครับ แล้วก็เอามือนะครับ จับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ กระแทกลงนะครับ เพราะตัวนี้เป็นแผ่นยางอยู่แล้วนะครับ แผ่นแรกน้ำอ่าแผ่นรับแรงกระแทกนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นยางนะครับ ตัวนี้นะ ก็ตัวนี้จะไม่เป็นรอยนะครับ แน่นอนนะครับ ก็มือจับนะตรงๆนะครับ ตีเลย เห็นไหมออกง่ายนะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็จะมาล้างนะครับ ล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็จะเป็น Scoopy ปีนี้นะครับ อ่า เครื่องโฉมนี้นะครับ เครื่องโฉมใหม่นะครับ ไม่ใช่โฉมเก่านะครับ อ่า ลูกปืนเฟืองท้ายนะครับ ก็จะมีอยู่เบอร์นี้นะครับ บางคนชอบถามว่าใช้เบอร์อะไรบ้างนะครับ หกสองศูนย์สี่นะครับ แล้วก็เบอร์หกสองศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็หกสามศูนย์สองนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ แต่ลูกปืนตัวใหญ่นะครับ ตัวในไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็สี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลข้างในนะครับ แล้วก็รหัสซีลนะครับ แล้วก็รหัสประเกนนะครับ แล้วก็แหวนเฟืองท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะได้ประกอบลูกปืนเข้าไปที่ตัวแข้งก่อนนะครับ ก็หยอดน้ำมันก่อนนะครับ เยอะๆนะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีตัวเลขบอกครับ เอาตัวเลขนะครับ ผ่านมาหาตัวเรานะครับ แล้วก็ตีเข้าไปเลยนะครับ ตรงๆนะครับ
ตีตีแรงๆตีแรงหน่อย
สุดแล้ววะ อ่า ตรงนี้นะครับ จะมีแหวนล็อกนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ เบอร์สิบนะครับ การลูกปืนออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ หยุดกัน ก็หมุนให้สุดเกลียวกันนะครับ แล้วก็ใช้ปอนนะครับ ตัวนี้จะป้อนอยู่ สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ อ่า ตาคันแน่นนะครับ สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะใส่ลูกปืนฝั่งนี้กันนะ อ่า ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ยางกันกระแทกนะครับ นี่ใส่ซีลนะครับ ถ้าเสมอกับฝาตรงนี้นะครับถือว่าพอแล้วนะครับใช้ได้นะครับ ก็เอาหนังเสือนะครับหนังเสือตัวเลขนะครับไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ผ่านมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมาโดดเพลาตัวนี้นะครับเข้าไปที่ตัวลูกปืนนะครับอันดับแรกนะครับหยอดน้ำมันเยอะๆนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับป๊าบนะครับให้สุดนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับดูดเข้าไปนะครับ หยุดนะครับก็ใส่เพลาเข้าไปก่อนนะครับป๊าบนะครับแล้วก็หลุดเข้าไปให้สุดนะครับ อ่าทีนี้ก็หมุนตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ มีหลายวิธีนะครับทำให้มันเข้าไปได้นะครับแต่ก็แล้วแต่คนถนัดแบบไหนครับอันนี้ที่ผมมันมีเครื่องมือนะครับก็เลยทำง่ายนะครับแต่ถ้าเราถ้าเรามีมีเครื่องมือนะครับก็จะเป็นสามารถตีลูกปืนนะครับกับเข้าเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตีลูกปืนเข้าไปแบบนั้นก็ได้นะครับ โอเคยกแล้ว เข้าไหม
เข้า ใกล้สุดแล้ว
อ่านี่ก็เสร็จสุดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ฝั่งนู้นนะครับจะมีกิ๊บล็อกให้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับลอง ลองไปนิ้วผมตรงนี้นะครับก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราโหลดลูกปืนเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมใส่กิ๊บนะครับทีนี้ก็จะไปใส่กิ๊บนะอีกด้านหนึ่งนะครับก็ใส่กิ๊บนะครับกดลงเข้าไปให้สุดนะครับ อ่า ก็จะมีร่องของมันนะครับถ้าเกิดเข้าสุดนะครับก็จะเข้าร่องพอดีนะ อ่าทีนี้ก็ใส่ซีนนะครับใส่น้ำมันหน่อยนะ ก็เอาหนังเสือนะครับตัวเลขนะครับผ่านมาหาตัวนะครับมาใส่เข้าไปนะ ถ้าเสมอกับฝาตรงนี้นะครับพอแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่เฟืองนะครับตัวนี้นะครับเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับใส่เฟืองตัวนี้ครับตัวเล็กนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เฟืองตามครับตัวนี้ ก็จะอยู่อย่างเงี้ย บูทถ่ายไหมวะ อ่าแข้งนะครับจะมีบูทอยู่สองตัวนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะเฟิร์สนะครับ บนล่างนะครับก็รูที่ใหญ่ที่สุดนะครับตรงนี้โตตรงนี้โตนะครับ ต่อมาใส่ปลั๊กเกนนะครับ ใส่ปลั๊กเกนเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ประกบฝาเลยนะครับเพราะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ก็ประกบกับฝาฝาแบบนี้นะครับ ก็เช็คดูให้ดีนะครับอย่าให้มีขี้ฝุ่นขี้อะไรนะครับมาเกาะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะรั่ว มานะครับระยะนะครับจะเท่ากันนะครับแบบนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่น็อตมันนะครับมันก็จะยาวเกินนะครับเวลาออกมานะ เห็นพอกัน อัตราคะแนนนะครับสิบนิวตันเมตรนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับ แต่ก็พอนะครับ นี่ก็ใส่เฟืองท้ายนะครับใส่ตัวล่างเข้าไปก่อนนะครับก็จะมีแวนนะครับ <coughs> เอาฝั่งเรียบนะครับขึ้นข้างบนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะ หมุนให้สุดเกลียว อ่าน็อตแหวนน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเป็น Scoopy นะครับจะป้อนอยู่สิบสามนิวตันเมตรนะครับ อัตราการแน่นนะครับ โอเค อ่าทีนี้ก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็เติมขวดใหญ่นะครับถ้าเกิดล้นออกมาก็พอนะครับไม่ต้องเติมหมดนะครับไม่ต้องเติมร้อยแปดสิบนะ อ่าก็จะมีแหวนนะครับตัวหนึ่งนะครับใส่อย่าลืมใส่แหวนนะครับ สิบสามนิวตันเมตรนะครับ โอเค พอแล้ว นี่ก็ไล่ประกอบล้อแล้วนะครับก็ต่อมาก็จะมาไล่ประกอบชุดห้องสายพานนะครับ อ่าอันนี้ผมมีเอาลงไว้อยู่นะครับชุดห้องสายพานนะครับผมจะไม่ถ่ายแล้วครับก็จะถ่ายเฉพาะชุดเฟืองท้ายนะครับถ้าใครอยากโลประกอบชุด ชุดข้างนะครับก็สามารถเข้าไปโลในย้อนหลังได้นะครับของใน YouTube ก็ได้นะครับหรือ TikTok ก็ได้นะครับสวัสดีครับ